ไกด์แกะกล่องสวัสดีครับ วันนี้สานฝันเด็กหนวดนะฮะเราจะมาแกะกล่องนี่ครับ กล่อง Pop Mart นะครับ collab กับ Digimon Adventure นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวสำหรับติดตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับมาลุ้นพร้อมกันคอนเซปต์ของเราเหมือนเดิมซื้อ1จุ่ม1กล่องได้ทั้งลุ้นตัว secret หรือก็ลุ้นตัวที่อยากได้ด้วยนะครับสิ่งที่อยากได้ในคอลเลกชันเนี่ยคือตัวไหนก็ได้นะแต่ตัวที่ไม่อยากได้เนี่ยก็จะมี อิกากุมอนโทเกมอน แค่2ตัวอ้าวอีกตัวหนึ่งเบิร์ดรามอน เดี๋ยวมาดูกันจะได้อะไรไปแกะกันเลย เช็คการ์ดเหมือนเดิม อุ้ย การ์ตูนเด็กหนวดนะ ตั้งแต่โอ้ช่อง9นานมากแล้วแบบเป็น10-20 ปีได้แล้วมั้ง โอเค ไม่เห็นด้านหน้านะครับเดี๋ยว โชว์ดูการ์ดพร้อมกันนะได้ตัวอะไรค่อยๆเปิดดูพร้อมกันนะ คิดว่าคงไม่ใช่ secret แล้วแหละ แต่ทีนี้ตัวอะไร อู้ garurumon โอเคอยู่โอเคอยู่ได้เลย เนี่ยแกะดูข้างในกัน ชิง ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาอ๋อมันติดฐานมาให้แล้ว นะฮะ นี่ ตรงด้านหลังนี้ก็เป็น magnet ติดตู้เย็นได้เดี๋ยวเราไปติดตู้เย็นให้ดู สำหรับไกด์แกะกล่องก็สั้นๆง่ายๆนะครับรอบนี้จบกันเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Makutest ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ